แต่ว่าสิเอาเงินมาให้น้องเพิ่น
โยใช่จะบอกบ่มีหยังตู้
ฮะ เอาเพิ่นได้ผากมาได้ข่อยก็ถือมาให้
เชบ โอ้แบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
แม่
ทีนี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ผากมา ให้น้องเพิ่นจำเก้าหั่นแหละ
ผู้ที่คุยกับเพิ่นชุมปัจจุบันนี่บ่
แม่ คุยกับ
โอ
อยากให้น้องเพิ่นนั่นจ้างคนนำให้ดำหน้าบ่จักเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
้ แม่นแม่น
ซุมเจือมันได้ไว้พอมีเวลาคุยกันเนาะ
โดย แม่น บ่จ้างก็ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละดำไห้ดำนาเนาะจักสิหากินแนวใดพี่น้องเอ้ย
โดย
ทุกคำยังกินแต่หน่อไม้
ได้ไปอยู่บ่ตลาดตะดีค่ะลำให้ลำนาน
มีแต่แม่ไป
มันจะแม่ไป เจ้านำบ่ได้ไป
บางทีก็ไปอยู่
น้อง โดยแล้วก็มีแต่ว่าเอ้า <laughs> มีแต่ว่าให้น้อง ขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นแล้วก็ มีแต่ว่าโทรคุยกับเพิ่นนํเนาะ
โดย
พิมพ์เอาอย่างเดียวบ่คักได้บ่เห็นหน้าแต่ฟังเสียงก็พออยู่คืออ้ายเว้าหั่นแหละ กับเพิ่นเนาะ
แม่น
มันจังสิได้เข้าใจกัน
ก็โทรบอกเพิ่นเนาะถ้าว่า
แล้วก็ โทรบอกเพิ่น
ดำไห้ดำนาอยู่เด้อน้องยากก็บอกเพิ่นเนาะ
เลย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาคือกัน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ออกไปนาเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ตู้คำยังบ่ได้ไปฮอดนาเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็บ่ได้ดำนาบ่ได้โดกาเลยเพราะว่าตู้คำก็ ยังซอยเวียกซอยงานงานศพเนาะงานศพหลานนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะที่ว่าตู้คำลงคลิปไปหั่นแล้วก็ มีทางลานเนาะก็น้องนั่นแหละพี่น้องก็นับถือเนาะ อยู่ทางบ้าน นุ่นย่างพี่น้องเอ๋ยก็ห่างกันกับบ้านตู้คำบ่ไกลเนาะ เพิ่นนั่นก็ได้ถือน้ำร้อนลวก มาแต่ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย เพิ่นอยู่ห้านก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องห้านก๋วยเตี๋ยวแหละเพิ่นถือน้ำร้อนลวกแหละ เพิ่นดีเศร้าแหละผูกแขนรับขวัญเนาะ ทางหมู่เพื่อนหรือว่าทางพ่อแม่เพิ่นที่ว่านับถือตู้คำ เพิ่นก็ โทรให้ตู้คำมาอวยพรให้น้องเนาะผูกแขน ให้อยู่ดีมีแห้งบัดนี้เนาะเพิ่นก็พ้นขีดอันตรายแล้วพี่น้องเอ้ยตู้คำก็เลยบ่ได้ไปหน้าเลยเนาะก็ถือโอกาสนี้ มา ถ่ายคลิปกับเพื่อนๆเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะและมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ มากับตู้เวียงเนาะแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์จาก เมืองอื่นหรือว่า แขวงอื่นนั่นแหละมาเจอกันเนาะทุกคำก็เลยบ่ได้ออกไปหน้าเลยพี่น้องถึงออกไปมันก็เวลามันบ่ได้เลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็สิค่ำและทุกคำก็ถือโอกาสนี้ เลาะกับเพื่อนๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะและมื้อนี้ทุกคำก็ มากับตู้เวียงพี่น้องเอ๋ยเนาะหรือว่าว่าวเวียงไซใจเกินร้อย V2 นั่นเองพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีภารกิจ มีผู้ใหญ่ใจดีมอบหมายให้ทางตู้เวียงเป็นสะพานบุญให้ตู้เวียงเพิ่นก็ได้ชวนตุกคำมานำเนาะตุกคำก็เลยมายินดีกับเพิ่น ทางน้อง ที่ว่าตู้เวียงมาเป็นสะพานบุญให้นี่ตุกคำก็ ยังบ่ได้ถ่ายเพิ่นจักเทื่อเนาะตุกคำก็ถือโอกาสนี้ มากับตู้เวียงเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะสิเป็นจังใดตู้เวียงมีหยังมาเซอร์ไพรส์เพิ่น มีหยังมามอบให้เพิ่น น้องเพิ่นคนนี้เนาะกะไปเบิ่งไปชม ในคลิปนี้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ สิเป็นจังใดเข้าไปกะฝากในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเด้อทุกคนทุกท่านเนาะที่ชื่นชอบในตัวตุคำ กะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตุคำแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ๋ยเนาะตุคำก็จะได้มีคลิปใหม่ๆลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนได้เบิ่งได้ชมกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าพร้อมกันแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิพา FC หมู่เพื่อนที่ว่าที่เข้ามาชมอยู่ ไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะกับบ่าวเวียงไซพี่น้องเอ้ยไปถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเนาะมันก็สิค่ำสิมืดแล้วพี่น้องเอ้ยต้องไปรับ แม่น้องสมรักอีกอยู่หน้าเนาะ มันสิค่ำได้พี่น้องเอ้ยฝนตกเส้นทางก็ยาก ถ้าว่าพร้อมแล้วก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาไปเข้าไปหาทางน้องเพิ่นแล้วก็บ่าวเวียงไซกันเลยพี่น้องเอ้ย ลุย Let's go พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมากับป้าต้นปาล์มงามๆเลยพี่น้องผู้
มาวันนี้แหละเพิ่น เขาเพิ่นจน
ไป
งามจนเขียวพี่น้อง
เข้ากับ พบกับบ่าวเวียงเลยได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เข้ามาแต่โดนนะสบายดีทั้งนั้นนะ
อ่ะ สบายดีเนาะบ่าวเวียงไซ
เลย เลย
กับน้องอีหยังนี่
น้องบัน
น้องบัน
น้องบัน เจ้าบ่เคยเข้ามาเชียวบ่
บ่แล้วเคยมาอยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้อัปเดตแต่ว่าถ่ายน้องเพิ่นเด้
อืม
มานั่งคุยกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวว่าคำเรามาใหม่
แม่น
เรายังมีแนวถามนะ
ก็บ่ปานใดดอกเนาะ มีแต่เจ้าแหน่ข่อยสิถามเจ้าแหน่มื้อนี้ข่อยมากับเจ้าเนาะ
<laughs> บ่
เจ้ามีหยังมาเซอร์ไพรส์น้องบ่อีหยังบ่ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ มาเด่นมาหัวน้ำมาชื่อนี่แหละ
มื้อนี้น่ะบ่เพราะว่าเจ้าเคยมาอยู่เนาะ
แม่น แม่น
มาหัวน้ำอ้าว
ประมาณเดือยอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวแต่โดนบ่ดำนาน
หน้าท้องนี่ก็บ่โดนปานใด
อ๋อ เป็นไรหากันแล้วคือเขาคืองามไว้เฮ็ด
งามเลยดีจังได้เขาหลาย
<laughs>
โอ้นี่ก็หน้าเจ้าบ่เนี่ย
แต่พออันไผก็อยากได้แต่ผู้ชาวหน้าตีนบ้านเนาะเนาะเขางามเนาะ
เขางามเลย
<laughs> เขางามก็เลยอันนั้นเนี่ย หน้าใต้ไปดำได้โดนเต็มเลยบ่
สี่หามื้อ
สี่หามือ โอ้สี่หามือแล้วใกล้สิแล้วแล้วบ่
ก็ยังน่าประมาณ10ปลายให้
สิไปให้ คำว่าลำมือละ หาให้นี่ก็
โอ้
อันดับบ่ได้
สิบ่ลด
เบิดไวเลยเนาะ
มันให้ใหญ่
<laughs> ให้ใหญ่บ่
แม่นให้ใหญ่เติบอยู่เด้
ปอสิไปให้ละร้อยมัดก้ามันก็อยู่เนาะ
อ๋อ
แม่น
บ่ปานนั้น
อืม
ต้องบัดนี่ทายแต่เทื่อเราคืออายกล้องเนาะคืออยู่ลูกแลนนี่นะ
<laughs> อยากอายบ่
แม่น
บ่
บ่ได้เข้ากล้องด้วยช่วงนี้เฮาก็อยากห่างๆแน่เนาะ ยังอยากอายแน่เพิ่นก็ได้ แต่ว่าบ่ได้คอยมาเรื่อยยูทูบเบอร์ก็ มาตั้งแต่ชุมไม้มาแต่กี้พุ่นมาจักบ่
แม่น
ยูทูบเบอร์ผู้หญิงก็บ่ได้เข้ามาบ่
บ่มี
อ๋อ โดย
ครับมันเป็นนำทางบ่บ่เมียง
ฮะ
ยังว่าฝนตกและสัญจรไปมายากบ่หรือว่าใดๆเนาะ
งามนี่เนาะ
แม่นฝนตก ยำหายำหน้าน้ำแน่พี่น้องเอ้ย คนอยากได้ยินคำนี้จะโดนเลย
<laughs>
หยอกเบาโอพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้อยากตื่นเต้นได้มาหลายคนเนาะ
แม่น
มาหลายคนแบบผู้หน้าใหม่หน้าเก่าแน่พี่น้องเลยเพิ่นก็อยากมาเห็นว่าได้ยินแต่
ชื่อเสียงเรียงน้ำเนาะ
ชื่อเสียงแบบว่าออกไปในคลิปหลายๆช่อง
อ่า
ก็เห็นทางเงิน หนุ่มไทยหนุ่มหยังมาหาแน่เนาะเพิ่นก็เลยว่าไปเบิ่งก่อนนะเฮือนน้องบันอยู่ใช้ดังเทื่อมื้อหน้าพอได้ลักมาผู้เดียวเพิ่นว่า <laughs> ตอนเด็กเราเฮงเป็นคนที่อยากอายกล้องอยู่แล้ว
อืม
บ่เวียงนัดให้เพิ่นเมื่อเฮือนผมมาเช้านี่ ไปถ่ายหน้า ทักไปหาว่าออกไปหน้าเดี๋ยวคือไปหน้าแต่เช้าแท้
ก็บ่ได้เซาไปคนดำแล้วเป็นไร่สองไร่ก็มี
ตะกี้ว่าสิเข้าไปอยู่บ่ เขาบ่ตอบโทรศัพท์บ่
แต่ว่าสิเข้า แม่นว่าสิเข้าตั้งแต่6 โมง
ว้า6 โมงข่อยอยู่ให้หน้าผู้ ไปถ่ายหน้าคาหน้าไว้ เขามาข่อยว่าอยู่8 โมงว่ะ <laughs>
8 โมงไปนาแล้ว
เมื่อวานนี่ไปเอาก้าอยู่ใช้บาน
นาแม่สาวอ้อย
ก้าเจ้าบ่พอบ่
มันยังบ่ยาว
ข้าวอยากลำก่อน
แม่น
เดี๋ยวไปเอาก้าคนอื่น อ๋อจ้างอยู่บ่จ้างเอาบ่
ลกเอง
ลกเอง มันนี่มาแต่เป็นเนาะ ไผนอนอยู่นาคุณ
บ่มี
ตอนแรกแม่กับมาพี่บ่
มาเบิด
โอ้เดี๋ยวไปเที่ยวมา เพราะว่า มีเตียงอยู่บ่
มีอยู่
ปกติอะนอนอยู่
ปกติก็มีแต่พ่อ
โอ้ ว่าหลักๆแล้วนี่คือว่าอยู่พี่ประจำ อยู่
แม่น
หน้าบ้านนี้เนาะ
แม่น
อยู่หน้าบ้านนี่ ปีแต่ก่อนก็ เฮ็ดอยู่นี่ตั้งแต่หลายๆบ่เจ้าเกิดมาก็เฮ็ดอยู่นี่เลยบ่
แม่น มีแต่สองบ่อนเลย
หน้าใต้พุ่นน่ะเป็นหน้าพูดของแม่บ่คือว่าแนวใด
นาของแม่อันนี้นาของพ่อ
โอ้ โดย เป็นอะไร กูมื่น ทางไอ้เอกเราโทรมาดินน้ำเรื่อยอยู่บ่
ก็บอกเพิ่นแบบบ่ได้คุยปานใดแชตเอา
อ๋อแบบอ่านโทรนี่บ่ได้คุย บ่ได้โทรบ่
บ่ค่อยได้โทรช่วงนี้คาเวียก
อ๋อ
น้องก็คาดำนา
มีแต่แชทนี่แบบไปทำนองได้แบบว่า เป็นตัวหนังสือบ่คือแบบอัดข้อความเสียง
เป็นตัวหนังสือ ส่วนหลายมีแต่มักพิมพ์ <laughs> บอกเว้า
อ้าว มันก็บ่นั่นแหละเนาะบ่ได้ยินเสียง บ่ได้ยินบ่เพลงเขาเว้าบ่เห็นหน้าก็ได้ฟังเสียงก็พออยู่ <laughs>
บ่มัก
เออ
ส่งคลิปเสียง
เนาะ ก็แบบ มันก็บ่อยากคักปานใดแหล้วบ่ลางเทื่อคิดฮอดจ้อยๆว่าได้ยินได้พิมพ์แต่ตรงชื่อบัด เสียงบ่ได้ยินบ่คักเด้ ต้อง คำว่านั่นก็แบบว่าจัก อัน 3-4 มื้อได้โทรแบบฟังเสียงกันจักนั่นก็ใครอยู่ได้เฮ้ย เขียนโดยจักหมู่เขียนแบบไรเนาะ <laughs> มันบ่อยากคักปานใดได้เขียนเอา เราเคยโทรเข้ามาอยู่บ่ในช่วงที่ว่าลำนาน เราเคยโทรมาอยู่บ่
บ่
เราก็บ่โทรบ่
ถ้าโทรก็มีแต่ถามก่อน
อ๋อ ต้องถามก่อนว่าว่างสิรับบ่
<laughs>
<laughs> โอ้ยทางน้องวันเนี่ยเนาะ เจ้าก็แบบว่าคือว่ามื้อนี้มาแต่เว้นก็ คือว่าบิดได้แล้วว่าเวียกได้มาได้มื้อ
ก็เกลือเป็ดเกลือไก่แม่ยังบ่ได้เกลือ
<laughs> เอ้าเกลือเป็ดเกลือไก่กับเกลือไก่ไปนำโทรคุยไปนำเนาะจักหน่อยเพราะว่า
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้ซะเนาะ
แม่นเพราะ
หนึ่งแล้วล่ะบ่
ยัง
โอ้ยังอีกเนาะพี่น้อง
ว่าคนเฮาบ่ได้อัน พ้อกันโดนเนาะแบบว่าแชทเอานี่มันบ่ม่วนได้ข่อยเว้าเนาะบ่ครับเนาะแม่นต้องโทรคุย
แม่น ต้องโทรคุยโลดเนาะ แม่น ได้ยินเสียงจ้อยๆโลด
มันจังซี่นั่น เพราะว่าคน ห่างกันโดนเด้แบบว่า
โดย
อยากรู้จักเนาะ
โดย
แชทเอาโย เอากับ บ่อยากคักปานใดแหละจักหน่อยเราอยากมาลำหน้าช่วยได้มีแต่แชทอย่างเดียว
อย่าไว้เนาะ
เราเว้าอยากมาลำหน้าช่วยอยู่บ่
ก็ว่าเพิ่นก็ว่าอยากมาอยู่
สิลำเป็นอยู่บ่เนาะหนุ่มไทย
ส่วนมากหนุ่มไทยมีแต่หวานเนาะ
<laughs> มีแต่หน้าบ้านเด้
แม่นมีแต่หน้าหวานได้พี่น้องเอ้ย
คือว่าบ้านตอนนั้นหน้าใต้เจ้าน่ะ
ประมาณ 10 ไร่
โอ้ บ้านชิมให้แสดงว่าหน้าหลายให้เด้อเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าให้ใหญ่ สิปลายให้ได้อันยังนี่ก็ ลำนี่ก็ได้หลายให้บ่ลำ เอาบ่ชิมให้
ก็ กลัวอยู่
ฮะลำก็ยังกลัวชิมให้เด้
โอ้
เขาร่วมกันสองธงนี่200พุ่นได้
บ่
ฮะ
ช่วงนั้นเพราะว่าบ่ได้ดำที่ได้ดำห่างเอา
มันงามบ่
มันก็บ่ได้งามมันนานแล้ว <laughs> แม่น
นำหางนำแล้วไว้
เออ
เอาเนาะพี่น้อง
ลำหางลำที่เอากลางลำหางเอาห่วงเพิ่นยังเว้าอยู่เนาะ
แม่น
คำสุภาษิตเพิ่นเว้าลำหางก็ได้ห่วงมันใหญ่
โหงยาวโหงใหญ่
จักสิน้อยสิใหญ่แล้วอันนี้
ดำจะค้นนะดำนานะ
สามคน
โอ้สามคนจะพอจังดำห้างกันแน่ฉันเนาะ
ว่าโอเคอยู่แล้วเนาะ
เออเจอให้ใหญ่นี่ก็บ่เคได้ตุเบียง <laughs>
ไกลกว่าลำผู้เดียวอยู่ได
แม่นอยู่
คือหน้าข่อยนี่ลำผู้เดียววะ
ดำผู้เดียวบ่เจ้าน่ะ
แม่น
บ่แม่นเจ้าทำจักดำผู้เดียวก็ได้
บ่แม่นข่อย
หันนะเนาะพี่น้อง <laughs>
ถ้าให้อันคนแล้วเบิดก่อน
เจ้าเลยจ้างดำเนาะ
มันบ่มีคนในช่วงนี้นะ
แม่นไปกับเผาน้ำนาไปนามัน
ไปเฮ็ดนาภายนามัน
กึบไปกึบมันได้พี่น้อง
มาทางนี้รถเขาจนงามชมว่าเพิ่นเฮ็ดโคนะดิ
ก่อนหน้าบ้านเนาะ ฝนตกก็น้ำกวางได้แถวนี้ น้องเพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียวบ่นี่นะ
อยู่กับพี่นางพี่นางอยู่เรือน
เออ
คือว่าพี่นางนี่เราบ่ได้ไปนาเนาะ
บ่
ย่างลูกน้อย
อืม
แม่น
ได้หลายหนเดือนนะบ่
ก็ใกล้สิฮอดเดือนแล้ว
อ๋อ วันที่10ปลายบ่เพิ่นไล่ตอน
ที่19
ฮอดที่19นี่แม่นเดือนหนึงบ่
แม่น
เมื่อยแล้วเที่ยวไปเที่ยวมาฮอดบ่2 กิโลลงไป ฮอดบ่
บ่
บ่ฮู้บ่ย่างลัดทงมาบ่นี่
ย่างตามทาง
เป็นทางรถไถนี่
แถวทางก็แม่นต่อท่าสิฮอดนาแล้วตามทุ่ง
โอ้ เจ้าเคยไปบ่ว่าคำนาเรา
น้าน้องเพิ่นนี่แห้งแล้วเลยเนาะพี่น้องจักไปทางใด
อืม
เออ เจ้าไปทางหน้าดงทุกค่ำน่ะพ่อฮู้จักอยู่ ไปทางผู้
โค้งลงพุ่นบ่
แม่นโค้ง
อืม
ทางรถไถเด้ แต่หน้าน้องเพิ่นไกลบ่ล่ะอยู่ทางไหนล่ะนาเจ้า
เออ
อยู่ทางใต้พู้น
ไปทางนี้
อืม
โอ้แต่ว่าจะบ่ได้ไปทางนี้เนาะ
หน้าบ้านเฮานะบ่ง่ายๆกันเนาะ
เนาะแม่นจัก
ของนั้นเป็นพูดของแม่เพิ่นเด้ มันเป็นนาของแม่เพิ่นเด้เป็นนาบ้านเฮา
โอ้ฮู้แล้วซะฮู้แล้วซะ
ฮู้บ่
ถ้าว่าหน้าพูดแม่แล้วฮู้อยู่ คิดว่าหน้าทาง มูลของพ่อเพิ่นเนาะ ไปทางนี้ที่พี่น้องกับทางหน้าเฮาพู้นแหล้วผู้ ทางเดียวกัน
บ่ ทางเดียวกันบ่
หน้าดง
อืม
ไปทางเดียวกันเนาะพี่น้อง ย่างไปย่างมาผู้เดียวเนาะ มาชุมือบ่ดำหน้าแล้วก็มาเฮือนชุมือ
แม่นมาซุมื้อ
พอดีเลยใช่เนาะพี่น้องอยู่ใกล้กันซ้ำนะกับเฮือนตุกคำ พอได้แวะมาเล่นน้ำน้องเพิ่น
มันสิแวะมาได้อยู่บ่
ดังนั้นจังว่านะ
แต่ว่าเมื่อนี่ก็ได้อยู่จักคือเห็นเขาเมื่ออยู่เมื่อกี้
บ่เข้าไปไปเลย
เมื่อพุ่นเบิดบ่
โค้งไปเลย
อ๋อบ่กล้าเมื่อเนาะ
ทีมงานยูทูบเบอร์ บ่กล้าเมื่อพี่น้องเอ้ย แต่คณะนำแน่
แต่ว่ายามนั่น ยังว่ามาได้คือว่าแหละยามนี้เมื่อบ่ได้มันเป็นนาฝน
แม่ทั้งนั้นได้อยู่
นี่แหละพี่น้องเลยประเด็นที่ว่า หนุ่มไทยอยากมาที่ว่าน้องเพิ่นบ่ให้มานี่คือว่าหนทางมันอยากยากยามนี่
ลำบากเนาะ
<laughs> เนาะอยากลำบากแน่
แม่น
แบบว่าเฮาเวลาเจ้าคุยกันนี่แบบว่า ได้อันคุยกันแบบว่าทำนองแบบ จีบกันอยู่บ่อันจีบฮักมักแบบจริงจังอยู่บ่
ถ้าคุยก็คุยกันเรื่องปกติ
บ่ได้เว้าว่ามักกันบ่
เพิ่นก็เว้าอยู่
<laughs> เนาะ
แม่เอ้ย
เอ้าว่าผู้ชายคุยกันมันต้องมี
บอกฮักกันแล้วเนาะ
บอกฮักกันเด้
เจ้าเคยบอกเราอยู่บ่
<laughs> น้องก็เว้าอยู่แต่ก็
เออ
บ่ได้ถึงขั้นแบบ น้องก็ยังบ่ทันได้มั่นใจเพิ่นปานใด
บ่มั่นใจ
อืม
อ๋อได้จักเปอร์เซ็นต์นะสิขอถามเบิ่ง นะ
<laughs> บ่มั่นใจคือกัน
50ฮอดบ่ โอ้50 50เนาะ
ยัง 50 50อยู่
เนี่ย ครึ่งๆอยู่เนาะยังครึ่งอยู่ ก็ยังบ่ฮอดร้อยพี่น้องเอ้ย
โดยแบบว่าเจ้าบ่มั่นใจในเพิ่นแบบว่าทำนองใดแบบว่า ย่านเพิ่นมีลูกมีเมียบ่คือว่าแนวใด
มื้อนั้นก็ย้านคือกัน
บ่
แม่น
อ๋อเจ้าและเจ้าคุยกันแบบว่าเจ้าเคยถามอยู่บ่ว่าอ้ายมีลูกมีเมียมาก่อนบ่จังซั่นจังซี่เคยถามบ่
เพิ่นก็ว่าบ่มี
อ๋อ
แต่ก็แนมบ่เห็นก็บ่รู้
โดย
อีกอย่างมันไกลกันเนาะ
พอเวียงก็เคยถามเพิ่นคือกันนะตุครับ
โดย
พอเวียงฮู้จักอันเพิ่นก่อนน้องบันนี่บ่ประมาณ2 เดือน3 เดือนพุ่นบ่จัก้
โอ โดย
แม่น ก็เราก็บ่เคยมี เขาว่า เราบวช มา9 ปีบ่คือ10 ปี9 ปีเกือบ10 ปีนี่แหละ
โดย
เราเว้าตามที่เราเว้านำมาเวียงนะ ก็มันสิแม่นความจริงเนาะเฮาก็บ่ฮู้คือน้องเพิ่นเว้าหั่นแหละยังมองบ่เห็น
แม่น
แล้วก็ ยังบ่จัก เบิดทุกเรื่องแต่สำหรับโตอ้ายเพิ่นก็ว่า บ่มีเรื่องที่ว่าสิปิดบัง
แม่น
เนาะ
โดย
แต่อันได้ให้ความหวังเพิ่นอยู่บ่ การคุยกันให้ความหวังอยู่บ่
ก็มีอยู่
มีอยู่บ่ สมมุติว่าคุยกันแต่ปีนี้จนฮอดขวบที่ว่า เพิ่นมาหาเจ้ามื้อแรกนี่ จนฮอดขวบที่ว่าเพิ่นมาหาเจ้ามื้อแรกสมมุติว่า ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเนาะสมมุติว่าเพิ่นพร้อมนี่ เจ้าสิว่าแนวใด
คันน้องยังบ่พร้อมก็บ่โอเค
<laughs> เอาเว้าบ่ได้คุยกันไปเนาะ
โดย
ถ้าว่าให้เลือกเนาะสมมุติว่าทางอ้ายเพิ่นให้เลือก สมมุติว่าทางอ้ายเพิ่นให้เลือกว่า หรือว่าเพิ่นอยากได้น้องเมื่อหรือว่าน้องบ่อยากเมื่อ หรือว่ามีสองทางเลือกนะแบบว่าถ้าว่าคบหักมักกัน แต่ว่าสมมุติว่าเพิ่นมันเคยมีกรณีหนึ่งที่ว่า มามักผู้สาวแล้วอยากได้ผู้สาวเมื่อพุทธ
มาอยู่พุ่นนำกัน
แม่น เมื่อหาทำงานทำหยังมันมีมาเนาะบอกครับ
โดย โดยแม่น
และ ในเมื่อถ้าอ้ายเพิ่นเสนอมาว่าคำว่าอ้ายเมื่อแต่งเมื่อคอเจ้าแหละเจ้ามาอยู่ไทยนี่ ความคิดของเจ้าว่าสิเอาไปทำนองใด
<laughs> เมือบ่ได้
เมื่อบ่ได้บ่
แม่น
อาสมมุติว่าคำหักคำมักกันอดีนี่ก็ แม่นต้องได้มาอยู่พี่บ่
แม่น
โอ้ โดย
แต่เพิ่นสิอยู่พุ่นก็ได้
ครับ อ๋อคำว่าเพิ่นสิอยู่พุ่นก็ได้ไปไปมาๆนี่ได้เนาะ
แม่น
เที่ยวมาหากัน
โดยโดยโดย
ถ้าเฮาไปกะเที่ยวไปเที่ยวมาได้เนาะ
แม่น
ถ้าเฮาไปเลยกะบ่ได้เนาะ
อืม
โดยโดยโดย แม่น
เพิ่นให้เลือก
อันใดการที่ว่าเฮาคุยกันนี่ ถึงที่ว่าอันนั้นก็ต้องอยากให้มันชัดเจนเนาะบ่ครับเนาะ
แม่น
เฮาคุยกันดนถ้าล้นไปล้นไปนี่เฮาบ่ บ่เว้าแนวมันอันนั้นนี่
บ่สรุปจักเทื่อกะเสียเวลาเนาะ
แม่นบ่สรุปแบบมันยาวยาวไปเรื่อยๆแบบ
ยาวยาวไปเลยแหละ
จักหน่อยแบบสิเฮ็ดให้การเข้าใจผิดกัน
แม่น
หนักหนักไปหน้าเนาะ
โดย
แม่น เอามีหยังเฮาก็คุยกันใครกูเขียนนะไอ้วะอัดนังเทื่อก็ คุยกันเปิดกล้องค่าเว้าง่ายๆว่าในหลายเพิ่นก็มาเห็นเจ้าแหละ
เปิดคุยกันเลย
เคยเปิดกล้องอยู่บ่เวลาโทร
บ่เคย
ฮะ
บ่เคย
เอ้าเป็นหยังน้องบันคือว่า
บ่ฮู้ว่าเวลาเขากล้องมันแบบเป็นคนละคนเลย
เป็นคนนะคนนะได้
บ่คือตัวจริง
เด้อ แม่น
โอ้ยันว่า พอเปิดกล้องแล้วมันเปลืองแบตเตอรี่หรือว่าแบตเบิดไว้หรือเน็ตเบิดไว้จังซี่บ่แม่นเนาะ
อืม
โอ้
เราต้อง เชื่อใจกันแน่เนาะเปิดกล้องเบิ่งกันเนาะแหละ
แม่น โอ้เพิ่นก็เคยมาบ่เพิ่นเคยมาเห็นหน้าเห็นตากันแล้วเนาะ
เคยมาแล้ว ทางอ้ายเพิ่นมา สองเทื่อเนาะ
น่าสิแม่น
มาน่ะมาสองเทื่อหากแต่ว่า เขามาหลายมื้ออยู่หั้นนะเขามาเรื่อยอยู่หั้นนะ
โดย โดย
แบบว่า มาเทื่อแรกนั่นบ่ได้เข้ามายังบ่ฮู้จักกับน้อง แต่มาเทื่อที่สองนี่ เทื่อแรกก็เข้ามาแล้วเทื่อสองก็เข้ามาแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาหั้นนะ
โดย
แต่ว่ายังบ่ได้อัน
ยังบ่ได้สนิทสนมกันเนาะยังบ่ทำความรู้จักกัน
แม่น ยังบ่ได้สนิทสนมกันแบบว่านั่นปานใด
ถึงปัจจุบันนี้ก็ถึงคุยกันแล้ว
แต่ว่าต้องให้มันนั่นนะ แม่คุยกันหากแต่ว่ามีแต่เขียนคือน้องเว้าหั่นแหละ
พิมพ์เอาอย่างเดียว
พิมพ์เอา บ่ค่อยมีเวลาในช่วงอันดำไห้ดำนาก็มีแต่ว่าต้อง บอกให้เพิ่นเข้าใจจะดีเนาะ
แม่น
ให้มัน นั่นช่วงนี้น้องเมื่อยจังซั่นจังซี่มื้อนี้แนวใดก็ได้มาแต่เว้นแล้วก็ ต้องโทร อันเปิดกล้องเห็นกันเนี่ยจักเทื่อเด้อ
โทรคุยเลยบ่น่ะ
โทรคุยแล้วแหละ
ก็ต้องแล้ว
ตอนนี้เลย
ฮะ
ก็ต้องแล้วเวียกก่อน
<laughs> เดี๋ยวเวียกยังเกลือเป็ดเกลือไก่นี่บ่
อืม
อ๋อปกตินี่ถ้าว่าบ่ได้อันอ้ายบ่เข้ามามื้อนี้เจ้าสิมาแต่นาจังมุก
น่าสิมืด
มื้อช่วง6โมงแลงเนาะ6โมงหน่อยๆ
ขี่รถไปบ่ได้ไล่บ่ นาน
บ่มีรถ
อ๋อ
ทางมันก็เปื้อน
โดย
ทางมีอยู่แต่บ่มีรถขี่ไปนำเนาะ ทางก็เปื้อนแน่พี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่นหน้าแล้งคือว่าแหละ
แม่น
คำว่าแล้วหน้าแล้วก็คำว่าเฮาดำหน้าแล้วนี่แม่น หลักๆนี่คือว่าอยู่เฮือนนี้เนาะ
แม่น
หน้าพุ่นก็มีแต่ว่าไปเจาะเบิ่งซื่อ
แม่นบ่หั้นก็เลี้ยงงัว
งัวก็บ่ยากดอกเดินหญ้าก็หลายอยู่เนาะกว้าง
กว้างเนาะ ตรงนี้ก็ทันได้เฮ็ดน่ะ
เดินพุ่นก็ของไผจะเดินตัว ของคุณเจ้าบ่อยู่เนาะ
ในเรือนนั่นแหละ
มันเดินตรงหน้าได้
ทุ่งนานั่นบ่แม่น
โอ้ โดย เอ้าโอเคเนาะทุกคำเนาะ
โดย
บ่มีหยังมื้อนี้ก็มีแต่ว่าสิเอาเงินมาให้น้องเพิ่น
โย ใช่จะบอกบ่มีหยังตู้
ฮะ เอาเพิ่นได้ผากมาได้ข่อยก็ถือมาให้
เซ โอ้แบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
แม่
ทีนี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ผากมา ให้น้องเพิ่นจำเก้าหั่นแหละ
ผู้ที่คุยกับเพิ่นชุมปัจจุบันนี้บ่
แม่ คุยกับอยากให้น้องเพิ่นนั่นจ้าง้คนนำให้ดำหน้าบ่จักเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
โอ แม่นแม่น
มันเสื่อมได้ไวพอมีเวลาคุยกันเนาะ
โดย แม่น บ่จ้างก็ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละดำไร่ดำนาเนาะจักสิหากินแนวใดพี่น้องเอ้ย
โดย
ทุกคำยังกินแต่หน่อไม้
ได้ไปอยู่บ่ตลาดตะดีค่ะลำให้ดำนาน
มีแต่แม่ไป
มันจะแม่ไป
อืม
เจ้านำบ่ได้ไป
บางทีก็ไปอยู่
น้อง
อืม
โดยแล้วก็มีแต่ว่าเอ้า <laughs> มีแต่ว่าให้น้อง ขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นได้ก็ มีแต่ว่าโทรคุยกับเพิ่นนำเนาะ
โดย
พิมพ์เอาอย่างเดียวบ่คักได้บ่เห็นหน้าแต่ฟังเสียงก็พออยู่คืออ้ายเว้าหั่นแหละ กับเพิ่นเนาะ
แม่น
มันจังสิได้เข้าใจกัน
ก็โทรบอกเพิ่นเนาะถ้าว่า
แล้วก็ โทรบอกเพิ่น
ดำไร่ดำนาอยู่เด้อน้องยากก็บอกเพิ่นเนาะ
เลย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาคือกันเฮาคือกันบ่ได้คอยอันนั้นปานใดเนาะบ่ครับเนาะ
แม่น โดย
โอเคเด้อน้องหลาเด้อบัดนี้เด้อบ่ได้เจ้าจังโทรขอบุญขอบคุณเพิ่นส่วนโตก็ได้
ส่วนตัวจำเจ้าเนาะ
ยันว่าอายเนาะ
แม่น
โอเคอ่ะสบายดี
โดยสำบายดี
สบายด
โดยี
อยู่ดีมีแฮง
ขอบใจหลายๆ
โอเค ก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ยทุกคำก็จะได้ขอตัวจบลงสำนี้ จังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อน เบิดทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของตุกคำแต่ต้นจนจบ และก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้คำคือจะได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง